สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายการเขียนใบงานเล่มสีชมพู เราเขียนไปกี่หน้าแล้วเอ่ยไหนไปดูซิเราเขียนไปกี่หน้าแล้วคะ เปิดดูซิกอไก่เขียนหรือยังเขียนแล้วขอไข่เขียนยังคะเขียนแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเขียนขอขวดนั่นเองพยัญชนะตัวขอขวดนะคะพร้อมแล้วก็หยิบดินสอมาได้เลยค่ะลูกดินสอนะคะค่อยๆลากที่หัวของพยัญชนะตัวขอขวดนั่นเองขอขวดหัวหยักหยักอ่าดูนะคะอ่ะระหว่างเขียนขอขวดคุณครูจะร้องเพลงให้ฟังด้วยนะขอขวดหัวหยักหยักฉันไม่รักขอขวดใส่เหล้าไม่ชอบนักเลงขี้เมาไม่ชอบนักเลงขี้เมาจำไว้เถอะเราขอขวดเหล้าทิ้งไปเสร็จหรือยังเอ่ยอ่านนักเขียนเขียนให้หมดเลยนะลูกเก้าตัวนะมีเส้นประของเรามีทั้งหมดเก้าตัวขอขวดหัวหยักหยักฉันไม่รักขอขวดใส่เราไม่ชอบนักเลงขี้เมาไม่ชอบนักเลงขี้เมาขอขวดเหล้าทิ้งไปเก่งมากเลยค่ะต่อไปตัวพยัญชนะสีแดงจุดสีแดงด้านล่างนะคะลูกม้วนหัวกลมๆเล็กๆถ้านักเรียนม้วนหัวใหญ่พอไหมมันจะไม่พอและก็จะไม่สวยด้วยนะคะอ่าคุณครูเขียนแล้วนักเรียนเริ่มเขียนได้เลยเขียนให้ทุกบรรทัดเลยค่ะเขียนไปเลยค่ะอ่าเขียนทุกบรรทัดเลยนะคะเมื่อเขียนเสร็จแล้วทำยังไงคะระบายสีขวดให้คุณครูด้วยอ่าระบายสีสวยนะคะไม่ให้ออกนอกเส้นนะลูกสวยๆเลยอ่าเสร็จแล้วเก่งมากโอเคคลิปเขียนขอขวดวันนี้ก็หมดเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ต่ออีกหนึ่งวันหน้าเดียวนะลูกทำแค่หน้าเดียวพอนะคะขอขวดพอนะคะห้ามทำเกินนะคะเดี๋ยวจะเสร็จก่อนเพื่อนนะโอเคคุณครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย